นี่แหละครับ ทุเรียน 3 ปีครับเพื่อนๆ 3 ปีนิดๆก็สิได้ประมาณนี้ครับ ถ้าปีหน้านี่ก็น่าจะเฮ็ดดอกได้แล้วครับเพื่อนๆ ก็เป็นหนึ่งอีกผลไม้เศรษฐกิจของประเทศไทยล่ะครับ ที่สามารถปลูกได้ที่อีสาน ตอนนี้ก็เริ่มปลูกกันหลายครับ
รถโดยสารคันสีฟ้า
ตอนนี้กำลังเริ่มปลูกกันหลายนะครับ ปลูกหลายปานใดก็บ่พอประเทศจีนเพิ่นกินดอกครับ เพราะว่ามันเฮ็ดยากครับเพื่อนๆ
เอาขึ้นรถโดยสารไปเลยได้ครับ
นี่แหละครับ
ครับ นั่นแหละ พ่อแกจะพาไป ถ้าบอกว่าปลานิลทองแกจะรู้เลยว่าร้านไหน
มื้อนี้บ่าวตึ๋งครับ พามาเลาะสวน <coughs> อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อนๆ ทุเรียนภูเขาไฟเพิ่นละ เลาะสวนเลาะท่งเลาะท่าไปครับ ตามประสาคนเฮ็ดเกษตรเนาะ คนเฮ็ดเกษตรถ้าบ่เข้าสวนก็จักสิไปไสครับเพิ่นเนาะ มื้อหน้าสิพาไปเลาะสวนใด มื้อนี้ฝากติดตามครับ ขอบคุณครับ